สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับข้าราชการ พนักงานราชการและลูกจ้าง สำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานีที่เคารพทุกท่าน เข้าสู่พิธี ถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉัน นางสาวขวัญเรือนบุญครอง นักวิชาการตรวจสอบบัญชีปฏิบัติการ ได้รับมอบหมายทำหน้าที่พิธีกรในวันนี้ค่ะ พิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดขึ้นเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติคุณ และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในฐานะแม่ของแผ่นดิน รวมถึงเป็นการระลึกพระคุณ และความรักของคุณแม่ทั่วประเทศไทยอีกด้วยค่ะ วันแม่ปีนี้ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานคำขวัญวันแม่แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความว่า รักของแม่หนักแน่นกว่าหินผา และอ่อนนุ่มเกินกว่าผืนผ้าไหม อบอุ่นอ่อนโยนกว่าสิ่งใด ลูกทำดีด้วยใจประกาศรัก โดยพิธีที่ทางสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานีจัดขึ้นในวันนี้นะคะ เริ่มจากประธานในพิธี ท่านหัวหน้าสุภกิจปกป้อง หัวหน้าสำนักงานตรวจบัญชีสหกรณ์อุบลราชธานี เดินทางมาถึงบริเวณพิธี เจ้าหน้าที่เปิดเพลงสรรเสริญพระบารมี เปิดเพลงเฉลิมพระเกียรติสดุดีพระแม่ไทย เรียนเชิญทุกท่านร่วมร้องเพลงไปด้วยกันนะคะ จากนั้นท่านประธานในพิธี ข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้างทำความเคารพพร้อมกันค่ะ และท่านประธานในพิธีจะลงนามถวายพระพรชัยมงคล ตามด้วยข้าราชการ พนักงานราชการ และลูกจ้าง ร่วมลงนามถวายพระพร เป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการในวันนี้ค่ะ ขณะนี้ท่านประธานได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นค่ะ